สวัสดีครับ Buffalo Lost ฮะ พบกันในเกม PGA Tour 2K23 นะฮะ หน้าปกเป็น Tiger Woods ฮะ เป็นภาคเก่า แต่ภาคใหม่ก็ยังไม่ออกนะฮะ วันนี้จะมาเล่นสัก 9 หลุมฮะ มาดูกันว่าลักษณะเกมกอล์ฟแบบเนี้ย การเล่นแบบเนี้ยในโหมดที่ง่ายที่สุดเนี่ย มันจะสนุกขนาดไหนฮะ ตอนนี้ก็รายการต่อไปก็เป็น Arnold Palmer Invitation นะ ที่สนาม Bay Hill Club and Lodge ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ไปฮะ ลุย เราชื่อ Pro Golfer นะครับ เป็นพา 72 ฮะ Difficult Easy Easiest โอ้โห ต้องแปลกันเลยทีเดียวครับไป สัก 9 หลุมพอนะฮะ ถ้า 18 หลุมเดี๋ยวมันจะโหดเหี้ยมกระเทียมดองไป มาดูบรรยากาศสนามอะไรกันนิดๆหน่อยๆฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬากอล์ฟผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬากอล์ฟนะฮะ ทุกวันนี้ก็เล่นอยู่แต่ไม่บ่อยเท่าไหร่ฮะ เอาละฮะเนี่ยฮะ ฉากเปิดสนามมาสนามสวยเลยทีเดียว รอบๆเป็นบ้านคน ที่อยู่อาศัย ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าลูกกอล์ฟกระเด็นเข้าไปหรือเปล่ามาฮะ ในเบฮิล กอล์ฟ ตอนนี้เราอยู่ใน PGA Tour 2K23 นะฮะ เป็นเกมกอล์ฟที่ อันดับต้นๆแล้วกัน ของโลกใบนี้ฮะ จาก EA Sport ชดเกม ไม่รู้พูดถูกไหม <laughs> มาหลุมแรกพา 4 200 เอ้ย พา 4 438 หลาครับ ช็อต 1 261 หลาฮะ มาฮะ กดเร่ง speed ได้เลยนะ นี่ฮะ spacebar นะเร่ง speed นะฮะ เออเบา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  ช็อต2ฮะ174 หลา โอ้โห174 หลาเหรอ ปาฮะ174ตีแค่เหล็ก8ฮะ โอ้โห ระดับโปเฮ้ย ข้ามสายไหมเนี่ย เอ้ย โอเค eagle eagle โอ้โห โอ้โห ชีวิตจริงตีอย่างนี้เพื่อนไม่เล่นด้วยฮะ ตกกวนนะ ตอนนี้ที่1นะ-7นะ ที่18 หลุมนะ7 under ฮะเราอยู่ที่42ฮะ เดี๋ยวผมจะตีแค่9หลุมพอนะฮะ เฮ้ย227หลายเหรอ โอ้โหไม้5ไฮบริดฮะ ตกเด้งซ้ายฮะ ไฮบริด5ตีได้อะไร227เหรอ ไกลจังวะ ผมตีได้190เอง200ประมาณเนี้ย โอ้โห สวยจัด ขากลับมีลายซ้ายแน่นอน 100% นะ ตามประสบการณ์นะ อันนี้เป็น คู่แข่งขันเรานะฮะ ไม่รู้ใครฮะ เฮ้ย โคลินโมริกาวะฮะ อย่าบอกนะลง เช็ดเค โคลินโมริกาวะตัวจริงนะครับ ก็เป็นนักกอล์ฟอเมริกันสัญชาติ ญี่ปุ่นนะ ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งแล้วกัน ลูกครึ่งลูกเสี้ยวไม่รู้อะเราลายซ้าย หักอย่างนี้ โอ้โหสนามเข่าอะ ไปสิฮะ ผมมีจำลองนะกด R นะครับ มันลงอยู่แล้วฮะ ธรรมดา <laughs> จบทั้งสองฮะ2เบอร์ดี้ติดแล้วฮะ ตอนนี้ ตีไกลเลยนะ ไม้สามเหรอวะโอ้ไม้สามฮะออกไม้สามเฉย จริงออกไม้หนึ่งตีแตกก็ได้นะแบบโชว์โหดอะไรเงี้ย139หลาฮะ เบอร์ดี้แน่ๆครับเราจะไปโลบเอา eagle นะเดี๋ยวมันจะลงฮะไปกด spacebar เร่งความเร็วฮะจูจ้ากับปลาเพาะเฮ้ย มีลายขวาครับประมาณนี้นะ ถ้าไม่พลาดฮะ โอ้โหเลี้ยวลงพอดีทางนั้นซ้ายนิดนึงฮะลงกลางหลุมไปแหละ ไปกด spacebar ฮะจูจัด ฉากสวยนะน้ำเนิมเนี่ยใช้ได้แล้วของผมก็เป็น GTX 2060 นะฮะ CPU แรงหน่อยนะ i7 นี้ i7 13700 หรือเปล่าวะหรือ i9 ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนี่ <laughs> ขิง มาฮะพา5มาหลุมต้องบุกหน่อยนะหลุมนะ ต้องการ2 on เพื่อทำอีเก้งฮะเอ้ยอีเกิล นี่ฮะ โอ้โหไกลจังวะ เราต้องตกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมพื้นที่กรีนเนี่ยมันเลี้ยวมาอย่างเงี้ยถ้าเราจะเอา on เราต้องเล็งไปพื้นที่กรีนที่มันใกล้ที่สุดนะฮะ ซึ่งคือตรงนี้ประมาณนี้ แล้วก็อัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปฮะโอ้โห baby draw ด้วย มันเข้าใจทำว่ะท่านผู้ชมแล้วตกในกรีนสิครับอย่างนี้2 on ฮะวิ่งไปหน่อย ยิง eagle ประมาณ2คันธงฮะคันธงครึ่งประมาณนี้นะ หนุ่ม4ฮะดูโมริเกว่ามันทำอะไรอีก พัดไกลเหรอเบอร์ดี้ไกลฮะ เบอร์ดี้ไกลฮะโอ้โห30 ฟุต เอาเรื่อง มาฮะมาดู การพัตต์ eagle แล้วโอ้โหลายน้อยๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ลายน้อยๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับท่านผู้ชม2 on นะ จืบกลางหลุมสิฮะ eagle นะ โคตรใช่ ตี4หลุม5 under แล้ว จบ9หลุมนี่จะเท่าไหร่ นึกไม่ออก อันนี้เราต้องตีอยู่นี่นะทางนั้นต้นไม้บังอะ ขึ้นไม่ได้ฮะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ฮะไปฮะ เฮ้ยวิ่งเบาวิ่งเบา103หลาถึงธงตี99แรงนิดนึง ไป มันไม่ได้มี spin power อะไรเหมือนปังย่าครับอย่าไปจินตนาการแบบนั้นนะอันนี้คือชีวิตจริงฮะ โอ้โหวิ่งไกลเกินเหมือนจะลายขวานะ โอ้โหลายตรงฮะมีซ้ายแอบมีซ้ายด้วยโอ้โหตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะพัดตรงก็ลงอ่ะ เยี่ยม เบอร์ดี้ เบอร์ดี้เบอร์ดี้เบอร์ดี้อีเกิลแล้วก็เบอร์ดี้ฮะ ไทเกอร์ก็ไทเกอร์ถือว่างานนี้ โอ้โหหลุมนี้ หมายหนึ่งไปเลยไหม ไม่ต้องวางแล้วพาห้าอย่างเงี้ยนะ ไม่ออกอะไรแฟร์เวย์ห้าหมายหนึ่งไปสิครับ หมายหนึ่งไปสิครับ สวยจัด เอาละฮะ ช็อต2ฮะที่212หลาถึงหลุมเป็นธงหน้านะฮะ ผมขอตกตรงนี้เลยแล้วกันวัดดวงฮะ วัดไปเลยฮะ นี่ฮะ ไฮบริดนะฮะตี feel เหมือนเหล็กนะครับเรื่องจริงอ่ะ เฮ้ยอับทอส2 on อีกแล้วเราพัตเบอร์ดี้กัน เอ้ยพัตอีเกิล ขออนุญาตกินน้ำฮะ เต้เข้ามาส่งของอ่ะ ขออนุญาตนะครับผม คุยกับแฟนผมอะ <laughs> เผื่อมีคนมาส่งของอะ ตัดออกไม่ได้ด้วยฮะไม่รู้จะตัดตรงไหนฮะโอ้โหไม่เลี้ยวเลย ไปวะเนี่ย ไป โอ้ไม่ได้อีเกิลแม่งเอ้ย ไม่ดูแม่งแล้วไปเบอร์ดี้พอ โอเคฮะ พา3 203หลา ไป เลข3เหรอ หรือเลข4โอ้โห on มาเบอร์ดี้แล้วฮะ อันนี้ลายเยอะนะ โอ้โหไม่เยอะเท่าที่คิด ไม่เยอะอย่างที่คิด โอ้ไม่พอได้พาไปสิฮะ พาไปสิฮะอย่างนี้ อุ้ย โมริกาวาแม่ง หน้าไม่เหมือนเลยว่ะ หน้าเหมือนคนจีนมากกว่า จบ7หลุมที่7 under ฮะตอนนี้ มาฮะ298หลาเป็นตอนนี้หัวไม้ที่เราใช้เป็นหัวไม้ปิง G425 นะฮะ ที่พูดไปไหนนะ <laughs> โอ้โห ตี pitching แล้วกัน เล็งตรงไปเลยฮะ pitching ฮะ เต็มวงฮะ เกือบเต็มวงดูการวิ่งของลูก โอ้ไม่ถึง เข้าลายแล้วด้วย แม่ลายตรงสิฮะตรงนี้ เรียบร้อย มาฮะ หลุมสุดท้ายของซีรีส์นี้นะฮะ อยู่ในเกม PGA Tour 2K23 นะฮะ เกมกอล์ฟอันดับต้นๆเลยนะฮะ มีเกมหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้ไม่รู้ใช่ของ EA ป่ะนะ จำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เอาเป็นว่าดูสนุกสนุกกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบเกมกอล์ฟนะฮะ ใครที่เล่นเป็นหรืออยากเล่นหรืออยากหัดเล่นนะ ตอนนี้ดาราก็มาเล่นกันเยอะนะ นี่ฮะ ถ้าเราไม่อยากไปหัดเล่นจริงเราลองมาฝึกในเกมก่อนนะฮะ ศึกษากติกากฎการเล่นในเกมก่อนก็ได้ฮะ ผมว่ามีประโยชน์เลยทีเดียวนะ เอาละพาวดีแล้วฮะมูริกาว่ามันทำอะไรอีก เบิร์ดทรายลงเหรอ พูดเป็นเล่น อ๋อระเบิดทรายกีบอ่ะให้แล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็จบ 9 หลุมที่ 9 อันเดอร์ครับ ขึ้นมาอยู่อันดับ 1 นะฮะ โอเคฮะ จบแล้วฮะ 9 หลุมฮะ ผมก็มาเล่นเกมกอล์ฟให้ดูนะฮะว่าประมาณนี้นะฮะ โหมดง่ายที่สุดนะฮะ เล่น relax relax ฮะ สบายๆฮะสำหรับคนชอบเกมกอล์ฟนะฮะ ก็ไปสามารถโหลดกันได้นะ ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ อาจจะลดเหลือประมาณ 400-500 ประมาณนี้ฮะ เป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวฮะ ไปแล้วฮะ ฝาก Buffalo Lost เนี่ยฮะ สวัสดีครับ